สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้นะครับ น้องไก่ฝากแนวทางดีๆ หวยรัฐบาลไทยนะครับ งวดประจำวันที่ 16 นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ 2567 ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ เป็นแนวทางดีๆ นะครับ ของน้องเมยนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ว่าชอบแนวทางของน้องเมยนะครับ ก็จัดไปแน่นๆ นะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ส่วนแนวทางเลข 3 ตัวบนนะครับ น้องเมยจัดให้นะครับ มีเลข 133 นะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับแนวทางต่อไปนะครับ อันนี้นะครับเป็นแนวทางชุดแน่นๆ นะครับ ของน้องเมยบอกนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ แนวทางต่อไปนะครับ น้องไก่คืนหนึ่งตัวนะครับ ถ้ามีเลขแบบนี้นะครับ น้องไก่จะคืนหนึ่งตัวนะครับ ต่อไปนะครับ มีเลขนะครับ 134 นะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ แนวทางต่อไปนะครับ 331 นะครับ ต่อไปนะครับ 313 นะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ แนวทางต่อไปนะครับ 143 นะครับ กับนะครับ 431 นะครับ น้องไก่จัดให้หกแนวทางนี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ส่วนแนวทางเลข 2 ตัวนะครับ น้องเมยบอกนะครับ ชุดแน่นๆ นะครับ มีเลขนะครับ 59 นะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ต่อไปนะครับ มีเลขนะครับ 95 52 54 56 58 กลับนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ 50 นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ มีประมาณนี้นะครับ สำหรับแนวทางชุดสองตัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าชอบแนวทางของน้องเมยนะครับ ก็จัดไปแน่นๆ นะครับ ขอให้มีโชคมีลาภนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ กับแนวทางของน้องเมยหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลใหม่ๆ นะครับ แนวทางดีๆ จากช่องน้องไก่ป่านะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ